นะครับ ถามดีกว่าว่าสมาชิก
ครับ
CNBLUE เนี่ยได้มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ
그 래 서 태 국에서 처음 하는 거기 때문에 정말 저의 모든 라이브를 내일 보여드리도록 하겠습니다. 기대 많이 해주세요.
ค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในเมืองไทยใช่ไหมคะพวกเขาเตรียมหลายเพลงมากๆเลยนะคะสำหรับพรุ่งนี้แล้วก็ก็มีเซอร์ไพรส์อย่างอื่นด้วยนะคะ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่บอกนะคะว่ามันคืออะไร เพราะว่าต้องไปติดตามกันในพรุ่งนี้อะค่ะ
ครับผมเรียกได้ว่าพรุ่งนี้ติดตามกันให้ดีกับคอนเสิร์ตนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยแฟนๆเนี่ยฮะคงจะได้พบ CNBLUE จากผลงานในประเทศญี่ปุ่นถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ทราบว่าจะมี plan แบบกลับมาทำงานที่เกาหลีเป็นเพลงเกาหลีซิงเกิลเกาหลีออกมาปล่อยให้แฟนๆชาว boice ได้ฟังอีกเมื่อไหร่ฮะ
지 금 계속 준비 중인데 어, 삼월 달로 생각하고 있습니다. 네.
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็อัลบั้มนะคะก็ใกล้ออกมาแล้วนะคะคิดว่าน่าจะมีนานี้นะคะคงจะได้ฟังเพลงอัลบั้มใหม่ของ ซี เอ็น Blue นะคะ
อ่า
เพราะตอนนี้ยังอยู่ในช่วงอัดเสียงอยู่นะคะ
นี่ได้ฟังกันแน่นอนนะฮะ
นะครับนะฮะนอกจากผลงานเพลงแล้วนะครับ ก็หนุ่มๆเขาก็เอ่อเรียกได้ว่าไปแสดงละครด้วยนะครับ กับผลงานที่ผ่านมาก็มีเรื่อง Heartstring นะครับ อยากอยากทราบว่าระหว่างงานละครกับงานดนตรีชอบอันไหนมากกว่ากัน
ไอ้
아, 역시 저희는 밴드이기 때문에 노래 무 대에서 노래하는 게 가장 즐겁고요.
โอ้
그리고 또 개인으로 어, 연기를 하는 것도 저희도 굉장히 좋아하고 있고 열심히 하고 있으니까 어, 뭐 무대에서는 저희 CNBLUE의 멋진 모습을 봐주시고 그리고 드라마에서는 저희 개개인의 멋진 활동을 많이 봐주셨으면 좋겠습니다.
ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะ CNBLUE ยังเป็นวง band แล้วก็เป็นนักร้องอยู่ใช่ไหมคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาชอบร้องเพลงมากกว่า
ครับผม
แล้วก็แบบที่เล่นดนตรีมากกว่านะคะ แต่ว่าคือถ้าแบบทุกคนชอบตอนที่เขาแสดงด้วยอะค่ะเดี๋ยวเขาจะมีผลงานทางการแสดงมากขึ้นนะคะ แต่ว่าคืออยากให้แบบทุกๆคนนะคะแบบเอ่อให้ชมหลายด้านของ CNBLUE อะค่ะว่าเพราะว่าแบบ CNBLUE มีทั้งเสน่ห์ตอนที่ร้องเพลง แล้วก็
ครับผม
มีเสน่ห์ตอนแสดงด้วยอะค่ะอยากให้ทุกๆคนชอบทั้งสองมุมของ CNBLUE นะคะ
เรียกได้ว่าไม่ต้องห่วงนะฮะครับไม่ว่าแต่ละคนนะฮะจะมีผลงานอะไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่าชาวบอยติดตามกันแน่นอนใช่ไหมครับ นี
สุดยอ่ดมากชาวบอยไทยแลนด์นะครับ ทราบมาว่า CNBLUE นะครับมีโอกาสได้เล่นกับวงเอ่อพี่น้องร่วมค่ายอย่าง เอฟ ที Island ด้วยนะฮะที่ลอสแองเจลิสนะฮะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของพวกเรา
안 했는 데 예, 엘에이에서 저희가 공연을 하게 됐, 돼요. 그래가지고 어, 지금 저희도 어, 엘에이 연습도 계속 하고 있고 네. 하지만 어, 일단은 오늘 이번 태국에 있는 동안 태국에서 저희의 모, 어, 모든 것을 다 바치고 가겠습니다.
ก็จริงๆแล้วตอนนี้ยังไม่ได้เล่นนะคะ แต่ว่า <laughs> เร็วๆนี้เขาจะเล่นที่ลอสแอนเจลิสกับ
อ๋อ
เอฟ ที Island นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะทั้งสองวงนะคะ ก็กำลังซ้อมอยู่นะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนติดตามด้วยนะ
อ๋อ
คือกำลังเตรียมตัวที่จะไปเล่นคอนเสิร์ตร่วมกันนะฮะที่สหรัฐนั่นเอง
คะ
จะมีโอกาสได้เห็นแบบนั้นที่
นะครับ
볼 수 있 을까 요?
ประเทศไทยบ้างไหมฮะ
어, 진 짜
네, 얼 마든지 정 말 네.
저희 는 정말 하고 싶어요. 오늘 너무 재밌고 저희 오늘 도착했는데 아, 너무나 이렇게 많은 분들이 오셔서 행복하네요. 꼭 하고 싶습니다.
ค่ะก็จริงๆแล้วถ้ามีโอกาสนะคะ อยากจะมาเล่นที่เมืองไทยด้วยนะคะ ก็อย่าลืมเรียกพวกเขาทั้งสองวงด้วยนะคะ จะได้มาเจอกับแฟนเพลงชาวไทยค่ะ
ครับผม ผมขอถามนิดนึงได้ไหมฮะ
ครับ
เนื่องจากเอ่อครั้งแล้วเราได้เจอกันผมก็ถามเขาไปแล้วนะฮะว่าดูแลแฟนผมเป็นยังไงบ้างนะฮะ ว่าตอนนี้เนี่ย จบไปแล้วสำหรับรายการเนี่ยยังได้เจอกันบ้างไหมอ่าซอฮยอนของผมเนี่ย
아, 예, 그럼요. 당연하죠. 네.
ค่ะเขาบอกว่าฝากบอก Girls' Generation ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ
네, 네, 네.
นี่เขาฝั่งนี้เขามีติดตามกันเยอะนะฮะ
네.
บอกว่าแฟนๆฝั่งนี้นะฮะที่แบบติดตามยงซอใช่ไหมเยอะมาก
아, 아직 팬분들이 그 용서 커플을 너무 아직도 너무 응원하고 있대요.
아, 지금 용서 커플 끝난 지가 일 년이 넘었어요. 일 년이 넘었는데도 이렇게 큰 사랑해 주셔서 감사드리고, 어, 네. 앞으로도 저도 멋진 모습 많이 봐주세요. 네.
ก็จริงๆแล้วตอนนี้นะคะยงโซ couple นะคะก็เอ่อคือเหมือนกับว่าพวกเขาแบบจบรายการไปปีหนึ่งแล้วนะคะก็
ๆอ่า ครับ
ตอนนี้ก็ให้กำลังใจกับคุณยงฮวาดีกว่านะคะ
อ่า
날아가!
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าพรุ่งนี้ฮะคอนเสิร์ตเขาจัดเต็มแน่นอน ผมถามหน่อยดีกว่าว่าพรุ่งนี้เนี่ยเตรียมพร้อมมาเต็มที่แล้วนะฮะเซอร์ไพรส์นี่พรุ่งนี้ต้องรอลุ้นใช่ไหมมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆชาว boice ที่นี่บ้างฮะ
일단 저희 내일 콘서트가 열릴 예정입니다. 여러분들 모두 오셔서 어, 재밌게 즐기셨으면 좋겠고, 어, 그리고 또 내일 콘서트가 끝나더라도 앞으로도 어, 좋은 활동 모습 보여드리겠으니까 아, 많이 어, 기대해 주시고 어, 날아가! <laughs>
นี่คุณไปสอนคำนี้เขาเดี๋ยวนี้
คิดถึงผมไหมครับ
อ่าครับ
ค่ะก็พรุ่งนี้นะคะก็จะมีคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของ
เออ
CNBLUE ครั้งแรกในเมืองไทยนะคะ
ครับผม
ก็อยากให้ทุกๆคนมาให้กำลังใจกับ CNBLUE มากๆนะคะ เพราะว่าพวกเขาบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาต้องสนุกเต็มที่แน่นอนนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนมาสนุกกับ CNBLUE เต็มที่ด้วยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้แม้ว่ามีคอนเสิร์ตแค่วันเดียวนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าอัลบั้มใหม่ของ CNBLUE ก็จะออกเดือนมีนานะคะ ก็อย่าลืมติดตามผลงานของ CNBLUE ด้วยนะคะ
ถูกต้องนะฮะติดตามให้ดีแล้วกันทั้งพรุ่งนี้และอัลบั้มต่อไปนะครับของวง CNBLUE นั่นเองนะฮะตอนนี้เราก็พูดคุย